หน้าหนาวทุเรียนปลูกใหม่รับมืออย่างไร ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง จะรับมืออย่างไรในหน้าหนาวกันเนาะสำหรับทุเรียนปลูกใหม่พอดีเห็นสมาชิก หนาวกัน 2-3 วันแล้วนะ <laughs> 2 วันแล้ว เมื่อ2 วันก่อนก็สมาชิกทางภาคอีสานเริ่มจะหนาวกันแล้ว จะรับมือกันอย่างไรเนาะก็จะพูดกันทุกปีก็เดี๋ยวปีนี้พูดอีก <laughs> เพราะว่ามือใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่พวกเราจะใบร่วงกันหมดนะ ช่วงหน้าหนาวรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร และก็ควบคุมไม่ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะ ก็เลยใบถึงร่วงหมดเหลือแต่ก้านเนาะ <laughs> เหลือแต่ก้านกับตุ่มตายอดเนาะ สำหรับทุเรียนเล็กปลูกใหม่เท่าที่สังเกตนี่ส่วนใหญ่เป็นเพราะน้ำเนาะ เพราะน้ำที่ท่านรดดินอิ่มน้ำหรือว่าน้ำเต็มดินติดต่อกันเกิน3 วันเนาะ เพราะว่าช่วงอากาศหนาวนี่เป็นอะไรที่เรากลัวว่าทุเรียนจะขาดน้ำเนาะหน้าดินแห้งไวสิ่งที่อยากจะให้ป้องกันก็คือการห่มฟางเนาะ ห่มฟางหนาๆหรือว่าห่มแกลบเนาะสมาชิกผมเคย เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแหละ <laughs> ที่เคยทำคลิปบอกว่าสมาชิกผมก็ห่มแกลบเนาะห่มแกลบแล้วก็รอดเนาะ ครับก็มาบอกต่อกันเนาะ ที่ลาดชงลาดชัน เราอาจพาอะไรที่มันเยอะแยะแบกหามไปลำบากก็แกลบใส่กระสอบเนี่ยเบาดีเนาะ <laughs> มันพาขึ้นหรือว่าพาเดินไปก็ไม่ค่อยเหนื่อยเนาะแล้วก็ ไม่ ระคายเคืองผิวหนัง ตอนที่เรายกเราอะไรด้วยเนาะเพราะว่า มันอยู่ในกระสอบเนาะแล้วก็ค่อยค่อยเทออกมาต้นละครึ่งกระสอบกระสอบ หนึ่งกระสอบอะไรก็แล้วแต่ขนาด โคกขนาดพุ่มขนาดทรงต้นเนาะจริงๆแล้วอยากให้รู้สาเหตุว่ามันมาจากฮอร์โมนแอบไซซิกเนาะ abscisic acid เป็นฮอร์โมนชนิดเดียวที่เป็นกรด ต้นมันจะสร้างเมื่อเกิดสภาวะเครียด ฮอร์โมนแอบไซซิกนี่ เครียดแล้วมันจะปลดใบเนาะ เมื่อหลั่งฮอร์โมนแอบไซซิกมาเนี่ยมันคือส่งสัญญาณให้ต้นรู้ว่าเกิดสภาวะวิกฤตแล้ว แล้วก็มันเครียดจัดแล้วก็ต้องปลดใบโดยลักษณะตามธรรมชาติของมันอ่ะก่อนที่จะให้ใบร่วงก็ดูดธาตุกลับให้ใบเหลืองก่อนเนาะ แล้วก็ปล่อยให้ร่วงเพื่อไปห่มรากอีกทีหนึ่ง นั่นคือสัญชาตญาณของพืชในหน้าหนาวเนาะถ้าหน้าหนาวในธรรมชาตินี่มันจะมาจากการที่ว่าพืชขาดน้ำเนาะเพราะฝนไม่ตกเลยในหน้าหนาว มันจะแห้งแล้งเกิดความแห้งแล้งแล้วก็ลมพัดเยอะด้วยลมพัดตลอด แล้วก็หน้าดินมันจะแห้งไว เราถึงได้อ่านเจอแต่ว่าฮอร์โมนแอบไซซิกนี่มันมาจากว่าพืชขาดน้ำเนาะ จริงๆแล้วในตำรามันบอกพืชขาดน้ำนั่นคือพืชในธรรมชาติแต่สำหรับทุเรียนนี่ ไม่จำเป็นต้องขาดน้ำเนาะน้ำเกินก็แอบไซซิกเกิดนะครับ ก็หมายถึงว่าน้ำเกินนี่รากหยุดเหมือนกันเนาะ ดินอิ่มน้ำ น้ำเต็มดินเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกน้ำเต็มดินคือโพรงอากาศเป็นศูนย์ เมื่อโพรงอากาศไม่มีนี่ก็คือ รากหยุดทำงานเหมือนกันเนาะ พอรากหยุดทำงานเกิน3 วันนี่มันก็เกิดสภาวะเครียดเนาะ ลมพัดตลอดบ้าง อากาศร้อนขึ้นบ้างเนาะรากขยับไม่ได้อีกต่างหาก นั่นแหละพอ มันเกิดสภาวะเครียดมันก็หลั่งฮอร์โมนแอบไซซิกเพื่อมาปลดใบฟังให้ดีนะ เพื่อมาปลดใบ ปลดใบไปเพื่ออะไรเพื่อไปห่มราก แล้วก็ปลดใบเพื่อดึงอาหารกลับ ดึงอาหารกลับต้นเพื่อจะเวลาที่รากทำงานได้หรือว่าสภาวะผ่านพ้นวิกฤตแล้วเนี่ย มันจะเอาอาหารที่ดึงกลับเข้าต้นเนี่ยไปส่งเสริมให้ตายอดเกิด เพื่อให้มีชีวิตไปต่อเนาะ เสร็จแล้วการที่เราน็อกหนาวกันนะ <coughs> ใบร่วงหมดต้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ตายเนาะหลังจากพ้นวิกฤตไปแล้วมันจะมียอดแตกขึ้นมาใหม่เนาะเสร็จแล้ว ที่ได้ตายซ้ำซ้อนคือตายเลย <laughs> หมายถึงว่า เราไม่เข้าใจใบไม่มีสักใบแล้วยอดเกิดใหม่นี่ก็ยังไปรดน้ำจนทำให้รากหยุดซ้ำอีกทีเนาะพอรากหยุดทำงานไม่ได้ยอดกำลังกินกำลังโตเนี่ยมันก็ขาดอาหารเนาะ <laughs> มันก็ฝ่อตายทีนี้ก็ตายเลยเนาะ เท่าที่ผมสังเกตเนาะภายใน6 เดือนนี่ พยายามอย่าให้ร่วงหมดเป็นครั้งที่2เนาะร่วงหมดต้นใบร่วงหมดต้นครั้งที่2นี่ เหมือนจะชีพประจรดับเลยเนาะ เท่าที่ผมสังเกตและทดลองมาเนาะ ครับร่วงหมดต้นครั้งแรกไม่เป็นไรเนาะ พอร่วงหมดต้นครั้งที่2นี่ส่วนใหญ่จะฟื้นไม่รอดแล้วครับกำลังในต้นจะหมดลองดูกันเนาะแล้วก็สิ่งที่อยากให้ ป้องกันก็คือการห่มดินเนาะ ห่มดินห้ามเปลือยดินเนาะห่มดินอาจจะโผล่ไว้ตรงนี้นิดหน่อยเนาะ เพื่อให้อากาศลงไปไล่น้ำได้เนาะเมื่อเราห่มดินนี่ เราห่มจนไม่เว้นนี่ น้ำมันอบไปแล้ว ดินมันอมน้ำไปแล้วนี่ ไม่มีอากาศให้ลงไปไล่น้ำไม่เสด็จเลย <laughs> มันจะอมนานเมื่ออมนานรดบ่อยๆรดทุกวันนี่อมนานจนรากเปื่อยรากหยุดทำงานเนาะโพรงอากาศในดินเป็นศูนย์เนี่ย รากมันหยุดทำงานเดี๋ยวมันจะขยับอะไรไม่ได้เดี๋ยวก็ฮอร์โมนแอบไซซิกมา <laughs> มันจะปลดใบนะจะห่มฟางห่มแกลบอะไรผมหนาๆไปเลยเนาะรอบๆนอกเนี่ยเว้นตรงนี้ไว้นิดนึง สำหรับของผมต้นนี้นี่ บ้านผมฝนตกเนาะที่ห่มเพราะ ไก่มันเคลียร์เนาะ ดูไก่มันเคลียร์ดินแดงหน้านี้ผมไปหมดเลยไปซีกหนึ่งเลย <laughs> ไก่มันเล่นซะนี่ขนาดห่มแต่ทางมะพร้าวอย่างเดียวเนาะก็เลยต้องเอาหนามมาห่ม เอาหนามมานั่นกันไว้ด้วยมันได้เกรงใจหนามนะไก่พอเห็นหนามนี่มันไม่กล้าจิกเพราะปกตินิสัยของไก่เวลามัน เขี่ยแล้วมันต้องจิกเนาะ เท้าของมันนะมันไม่ได้กลัวหนามหรอกแต่ตาของมันเนี่ย <laughs> เวลาจิกเนี่ยกลัวหนามทิ่มเนาะ นั่นแหละนิสัยของไก่ถ้าเกิดเห็นหนามมันก็จะไม่มายุ่งเนาะ ด้วยสภาวะอากาศที่แห้งแล้งเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจว่าทุเรียน มันจะ ขาดน้ำ จริงอยู่ขาดความชุ่มชื้นในอากาศใช่ แต่ว่ารากนี่ถ้าระบบรดน้ำของเรานี่ไม่น่าจะขาดนะเพราะว่าท่านน่าจะห่วงใยและต้องรดน้ำกันบ่อยแน่ๆเลย ประสบการณ์ 3-4 ปีที่ผ่านๆมาเนาะ <laughs> ก็เตือนกันทุกปีแหละ ก็ยังเห็นกันทุกปีเนาะ พอให้ไปเขี่ยดินดูนี่ก็ โอ้ดินเปียกเลย ก็วิธีประมาณการว่ารดน้ำกี่วันครั้งในแต่ละ ช่วงสภาวะอากาศเนาะ เป็นวิธีที่จะพอจะคำนวณได้ว่าแต่ละสภาพอากาศนั้นๆเนี่ยเราควรจะรดน้ำกี่วันครั้งเนาะ ก็ง่ายๆครับอย่างที่ บอกกันมาบ่อยๆเผื่อสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่รู้ก็อยากจะย้ำอีกทีไปแหวกฟางดูเนาะ แหวกฟางแล้วก็เขี่ยดินเอามากำดู เขี่ยดินลึกลงไป 3-5 เซนเนาะ 3-5 เซนก็ประมาณว่าดินใต้รากหญ้าครับ แล้วก็มากำดูถ้าเกิดว่ามากำแล้วนี่ รู้สึกว่าเปียกมือ <laughs> เปียกมือแล้วกำหลวมๆกำเงี้ยแล้วรู้สึกว่าดินเป็นก้อนเนี่ยไม่ต้องรดน้ำก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าค่อนข้างจะอิ่มน้ำเนาะ เสร็จแล้วพอกำปุ๊บแล้วดินมันคลายตัวออกอย่างเงี้ยคลายเองเนาะ คลายตัวเองออกอย่างเงี้ยแสดงว่า ความชื้นในดินนี่เริ่มต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ยรดได้ ให้ดินคลายตัวเนี่ยชื้นนิดๆเนี่ย ถ้าเราทำบ่อยๆเนาะมือจุ่มไปรู้สึกว่ามือเปียกนี่ก็ ไม่ต้องรดแล้ว เนี่ยเอากำอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามือเปียกเนี่ยบางทีก็เล็ดออกง่ามนิ้วนะ ความชื้นเกิน ดินอิ่มน้ำโพรงอากาศในดินเป็นศูนย์มันจะทำให้ รากหยุดทำงานเนาะ รากหยุดทำงานง่ายๆก็ในทุเรียนก็ใบจะตก ใบตกตอนเช้าคือไปดูได้เลยในดิน ดินอิ่มน้ำนะครับ ครับก็ง่ายๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมากที่สมาชิกคนเก่าๆถ้ามาได้ยินคลิปนี้อาจจะผมบอก ผมพูด เรื่องเดิมเนาะอยากจะเตือนอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมาย ที่ต้องระมัดระวังที่ต้องดูแลกันในยามหน้าหนาวเนาะ อันดับแรกก็คือต้องห่มฟางเนาะ ห่มฟางคือคลุมดินนะครับห่มดินแล้วก็เว้นตรงนี้ไว้นิดนึงให้อากาศมันลงไปแลกเปลี่ยนให้ดินได้สะเด็ดน้ำได้โฟลว์อากาศได้เนาะ ไม่ปิดทึบ คนที่ฝังลึกๆ <laughs> ฝังลึกๆกลบหน้าดินปากถุงเก่า อาจจะกระทบได้ไวเนาะกระทบได้ไวบางคนจะกลัวว่ารากเส้นบนพวกเนี้ย มันจะโดนแดดเผาตายซะเนาะ เราอย่าไปกลัวเนาะเพราะว่าเส้นไหนตายก็ตายเส้นไหนที่ยังจิ้มดินอยู่ได้ไม่ตายแน่นอนเนาะ ห่วงเรื่องโฟลว์อากาศมากกว่า การที่ดินได้มีอากาศลงไปไล่น้ำ น้ำมันเสด็จลงที่ต่ำตามแรงโน้มถ่วงของโลก เมื่อทันทีที่น้ำเสด็จลงมันก็ดึงอากาศเข้าไปถ้าเกิดว่าถึงแม้จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกก็จริง แต่ว่าอากาศลงไปไม่ได้น้ำก็หยดลงไปไม่ได้อย่างที่ผมเคยทำคลิปหลอดดูดนั่นเป็นคลิปสั้นให้ดู ครับนั่นคือให้คิดง่ายๆแบบนั้นเนาะ ถ้าในตำรานี่ก็คือฮอร์โมนแอบไซซิกนี่จะมาตอนที่ขาดน้ำแต่สำหรับทุเรียนนี่น้ำเกินมันก็ขาดน้ำเหมือนกันเนาะ เมื่อรากหยุดมันก็ถือว่าขาดน้ำ น้ำไม่ได้ขึ้นไปหล่อเลี้ยงใบพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้คายน้ำออก ดึงน้ำจากรากขึ้นก็ เมื่อทำงานไม่ได้ 3-4 วันติดๆนี่ก็ มันจะเครียดเนาะด้วยสภาวะว่าอากาศที่ไม่เอื้อต่อทุเรียนด้วย มันก็จะทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ สร้างกรดแอบไซซิกออกมา ปลดใบเนาะด้วยสัญชาตญาณเหมือนกับการพักต้น พืชในเมืองนอกเนาะ ครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับคนที่ฮอร์โมนทางใบฉีดเกี่ยวกับบำรุงทางใบเนาะก็ถือว่าโอเคเป็นการขัดตาทับที่ดีที่สุดเนาะสำหรับใบบางทีรากทำงานไม่ได้ หลายอย่างไม่เอื้อต่อการที่จะ สังเคราะห์แสงดูดน้ำถ่ายน้ำในบงในใบหรือว่ารับธาตุอาหารอะไรก็ต่างๆเนาะ ฉีดสารอาหารธาตุทางใบอะไรเนี้ยมันก็ช่วยได้ช่วยขัดตาทับ ให้สร้างความสดชื่นแล้วก็ไม่ให้ต้นเครียดเนาะปุ๋ยน้ำทางใบที่อยากจะให้ใช้ก็คือเอาธาตุรวมๆมันเนาะอย่าไปเน้นแต่ซิงค์เดียวๆเนาะ ธาตุที่จะใช้เดียวๆผมไม่อยากแนะนำให้ใช้เกิน2 ครั้งเนาะ ถึงแม้จะเป็นทางใบก็ตามแต่ เขาเรียกอะไรนะประจุระหว่างธาตุหรือว่าความมันมีการธาตุกดธาตุอะเนาะแล้วก็ เมื่อเราจะให้ อะไรธาตุเดียวๆบ่อยๆเนี่ย บางทีมันจะไปเกิดเอฟเฟกต์กับอีกธาตุหนึ่งมันจะทำให้ธาตุอื่นขาด อย่างเหมือนพวก สามธาตุที่มันจะเป็น เกิดเอฟเฟกต์กันบ่อยๆก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมสามธาตุเนี่ย ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเกินแล้วมันจะทำให้อีกสองธาตุขาด ฟอสฟอรัสกับแมกนีเซียม ฟอสฟอรัสกับซิงค์อะไรเนี่ยถ้าฟอสฟอรัสเยอะมันจะทำให้ขาดซิงค์ขาดแมกอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกธาตุเดียวๆเนี่ยผมไม่อยากแนะนำเนาะแล้วทางใบนี่มันจริงอยู่ที่มันเข้าน้อยก็จริงแต่ว่ามันเข้า แล้วถ้าเข้าบ่อยๆนี่มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์กับหลายๆธาตุแล้วก็ ต้นเจอวิกฤตนี่มันจะทำให้ ใช้ซิงค์บ่อยๆซิงค์เยอะๆซิงค์เดียวๆจัดๆเนี่ย ที่สมาชิกผมส่งรูปมาให้ดูนี่อย่างกับ มีแต่ ก้านยอดนะครับแต่ไม่มีใบ เหมือนจะแทงยอดแต่ว่าใบสร้างไม่ได้สักที ใบมันยาวๆมีแต่ครีบ ก็เรียกนะกลีบเลี้ยงใบกลีบเลี้ยงใบแต่ว่าเป็นใบไม่ได้ แดงๆฝอยๆออกมาเงี้ยเป็นกลีบเลี้ยงใบมีแต่กลีบเลี้ยงใบ แต่ไม่สามารถเป็นใบดาบกลายเป็นใบได้มันจะมีแต่กลีบอย่างนั้นและก้านยาวๆน่าจะมาจากซิงค์เดียวที่เขาใช้แล้วมั้งครับที่ผมเคยเห็นสมาชิกส่งรูปมาให้ดูเนาะที่เขาใช้ซิงค์บ่อยๆมันจะเป็นอย่างนั้น ยาวๆคล้ายๆผักบุ้งแดงที่เขามาแก้มส้มตำ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็เป็นใบไม่ได้ มันจะมีแต่กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงพอคลี่ออกมาเป็นกลีบไม่ใช่เป็นใบดาบ ยาวๆข้อปล้องยาวๆตุ่มตาอย่างเงี้ยมันจะเป็นใบไม่ได้มีแต่กลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงที่ว่าป้องกันไม่ให้แมลงมากัด ยอดตายอดใบครับ บางที่อย่างภาคกลางอาจจะยังไม่หนาวหรือว่าภาคตะวันออกอะไรยัง ไม่ได้หนาวอะไรมากมายทีเนาะก็ สะสมซิงค์ไปก่อนได้สะสมที่มันธาตุรวมๆครบๆอ่ะเนาะ ไม่ต้องถึงขั้นกับว่าเล่นซิงค์ลงซิงค์เดียว ซิงค์นี่มันก็เหมือนกับ ถ้าผมเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับ ยากันอ้วกอ่ะ <laughs> กันอ้วกเมารถเมาราเมาเรือครับ นี่คือพูดภาษาชาวบ้านเนาะให้เข้าใจง่ายๆเหมือนผมนี่ตอนเด็กๆนี่จะ เมารถบ่อย <laughs> เมารถเมาเรือนี่ผมโตขึ้นแล้วก็ยังเมาเรือบ่อยอยู่ <laughs> ครับถึงยากินยากัน อ้วกเนาะ นั่งเรือไปกลางทะเล โครงเครงอยู่ตลอดเนี่ย ยากันอ้วกก็ไม่อยู่ <laughs> ก็เหมือนกับซิงค์ที่เราเติมให้ต้นไม้เนี่ยกันไม่ให้ ใบร่วงเนี่ย <laughs> ถ้าว่ารากหยุดทำงานบ่อยๆทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย สภาวะยังเจอสภาวะอากาศเลวร้ายอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ บางทีก็กันไม่ได้เหมือนกันเนาะ ครับถ้ารากหยุดทำงานนี่ก็คือ 3-4 วันขึ้นไปนี่ บางทีซิงค์ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันแหละ มีไว้สะสมไว้มันก็ดีกว่า ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคุมน้ำในดินเนี่ย เช็คดินก่อนรดน้ำถึงว่าอาจจะแห้งแค่ผิวๆลองจิ้มลงไปดู <laughs> เขี่ยๆลงไปดู3 ถึง 5 เซนเนาะว่าดินยังชื้นอยู่ไหม อย่าพยายามให้ดินแฉะอย่าให้แฉะ ซ้ำอยู่ตลอดเนาะซ้ำอยู่เกิน 3-4 วันเนี่ย ครับแล้วก็ไม่จะเราคุมฟางคุมห่มแกลบพวกนี้แล้วไม่จำเป็นว่าต้องรดทุกวันเนาะ สำหรับท่านที่เพิ่งปลูกใหม่ นะไม่กี่วันมาเนี้ยไม่ถึงเดือนมาเนี้ย เพิ่งปลูกใหม่นี่อาจจะต้องนอกจากห่มฟางแล้วมุงสแลนด้วยเนาะ ถ้าไม่ได้เคยฝึกแดดหรือว่า ถึงฝึกแดดมาแล้วถ้าเกิดอยากให้ปลอดภัยเนาะมุงไว้ก่อนดีที่สุดเนาะ <laughs> มุงสแลนไว้ก่อนดีที่สุดปลูกในช่วงนี้ ไม่ใช่มุงแค่ขึงจอหนังทิศตะวันตกอย่างเดียวเนาะ ไอ้ขึงจอหนังนั่นสำหรับเขาสวนได้นาสวนผสมที่เขาปลูกอะไรหลายอย่างแล้วก็ มันก็จะ ชั้นบรรยากาศแถวนั้นมันก็ ไม่ได้แห้งแล้งอะไรที่น่ากลัวเท่าไหร่มันยังมีต้นอื่นคายรดหายใจรดต้นคออยู่บ้างแต่ท่านไปปลูกที่โล่งแจ้งเดียวๆแล้วไปขึงจอหนัง มันก็กันได้แค่ตะวันตกกันเนาะ แต่ว่าตอน 11 โมงตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ย มันก็กันไม่ได้เนาะมันก็เริ่มร้อนตั้งแต่11 โมงแล้ว ขึงไว้เถอะข้างบนก็ไม่เป็นไรเปิดแสงที่ตะวันออกโอเค หลังคาก็ทำให้ได้เลยไม่ต้องกลัวว่ายอดจะกงจะกุดอะไรไม่เกี่ยวแต่ว่าไม่ถึงกับว่ามาขึงเอา ที่ปลายนี่เลยเนาะแค่นี้เตี้ยเกินไปมันต้องมีช่วงไออากาศ นั่นบ้างเนาะ <laughs> มันจะไม่ได้โตไวพุ่งพรวดหรอกช่วงนั้นนะเกินยอดไปสักคืบสองคืบก็ได้แล้วถ้าปลูกโล่งแจ้งเนาะ สำหรับคนที่เขาไร่นาสวนผสมคือปลูก คละเคล้ากันไปมีพืชอื่นช่วยลดหายใจลดต้นคออยู่ <laughs> มันก็ไม่จำเป็นการแต่ทิศตะวันตกได้ แต่สำหรับปลูกที่โล่งแจ้งนี่ เก็บตั้งแต่นู่นแล้ว11 โมงครับ10 โมง 11 โมงมันเริ่มร้อนแล้วถ้าปลูกที่โล่งแจ้งนี่ มุงไปเถอะข้างบนน่ะมุงได้ ไม่ผิดอะไรก็มุงเขาโตกันมาสมาชิกผมมุงข้างบนทั้งนั้นแหละ ที่ถ่ายรูปไม่ดู <laughs> เห็นก็โตจะมีดอกกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ก็อยากฝากไว้ก็สำคัญก็คือเนี่ยคลุมฟางห่มดิน แล้วน้ำไม่ต้องรดทุกวันแล้วก็เช็คดินก่อนรดน้ำเนาะ ครับทางใบก็ช่วยบ้าง มุงสะเลน ฉีดทางใบช่วยบ้างก็ขัดตาทับ ครับปุ๋ยเปยทางดินอะไรก็ไม่ต้องเน้นมากช่วงนั้นเอา แค่ประคองตัวไปก่อน ครับถ้าทำดีๆเผลอๆได้ยอดนะ ได้ยอดแล้วก็ยอดไปได้แล้วก็ไม่ทิ้งใบเก่าด้วยครับถ้าทำดีๆถึงหน้าหนาวก็ตามแต่ ข้างบนมุงได้นะ <laughs> มุงได้อย่าไปมุงแต่กลางจอหนังทางตะวันตกอย่างเดียวเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงพอจะเอาไว้ปรับใช้กันได้เนาะแล้วก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากแค่นี้แหละ ไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรเขามากครับช่วงนี้ธาตุอาหารอย่าไปเน้นก็มากเนาะ อย่าเอาปุ๋ยไปเผารากเนาะ <laughs> ช่วงนี้ทนไว้ก่อนเนาะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเอาไปปรับใช้กันนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ